ต้องหาคาถานั้นให้เจอ อ้อเจอแล้ว มันจะเป็นอีนิดที่สดใสให้เป็นอีนิดที่มืดมน คนที่ฉันสามารถเป็นเพื่อนได้ มาเริ่มกันเลย หวัดดี Wednesday ทำอะไรอยู่นะ ฉันเอาหมีมาให้นะโอ้ฉันจะล้ม โอ้พระเจ้า Wednesday ต้องไม่ยกโทษให้ฉันแน่ ทำไมเสียงดังขนาดนี้ โอ้ไม่นะ เกิดอะไรขึ้นกับหนังสือเวทมนต์ของฉัน คาถาเปลี่ยนไปแล้ว ตอนนี้บุคลิกอื่นๆของฉันจะปรากฏออกมา แก้ไขยังไงดี โอ้ย เออ ฉันไม่เป็นไร ยังมีชีวิตอยู่ แค่มึนหัวนิดหน่อย ตาฉันเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย Wednesday Wednesday และ Wednesday อีกคน มี Wednesday เยอะเกินไปแล้ว นี่มันแย่แน่ๆ แล้วจะหา Wednesday ตัวจริงได้ยังไง งั้นก็ไปดูกันเลย ฉันจะให้เลขกับทุกคนนะ วิธีนี้ฉันสามารถแยกแต่ละคนได้ เอาล่ะมาเริ่มการแข่งขันกันเพื่อตัดสินว่าใครคือ Wednesday ตัวจริง ในรอบแรกก็คือการเต้น มาเริ่ม เออแบบนี้ใช่ไหม ต้องหมุนหรือเปล่า ต่อไปก็ท่าประจำ โอ้ย หลังยึด เสียใจด้วยแต่ได้แปด คนต่อไป ฉันรู้จักท่าเต้นประจำตัวของฉันเป็นอย่างดี อีนิด ดูให้ดีๆนะ เธอต้องจำฉันได้ ไม่มีใครเต้นได้เก่งเท่าฉันอีกแล้ว แค่นี้แหละ เธอคิดว่าไง ว้าว สุดยอดไปเลย ได้สิบเต็ม เออ แบบนี้ และแบบนี้ หมุนแบบนี้ โอ้เจ๋งจัง หมุนแรงไปแล้ว โอ้เธอหมุนแรงจริงๆอะอะไรกันเนี่ย ซอมบี้ Wednesday แขนและขาของเธอกระเด็นไปแล้ว แต่ว่าเจ๋งมากเลยท่าสุดสะเทือนใจ เอาไปเก้าคะแนน โอ้โห Wednesday คนนี้รู้จักการทำตามสั่ง เป็นเด็กสาวที่เชื่อฟังจริงๆเลย ฉันชอบมาก หมุนตัวก็ได้ นอนราบก็เป็น เจ๋งร้อยคะแนนชัวร์ๆเธอสมควรได้รับมัน ก็ต้องทำแบบนี้ แล้วก็แบบนี้ โทษทีฉันขี้อายอะอย่าตัดสินใจนะ หลบไป เธอขวางทาง ฉันจะเต้นให้ดู โอ้โห เถื่อนจังเลย คล้ายๆ Wednesday ดูสิว่าฉันเต้นยังไงได้ ฉันเรียนมาจากโรงเรียนเต้น เจ๋งมากเลยใช่ปะล่ะ ว้าว สุดยอด ฉันให้สิบคะแนน เยี่ยมสิบคะแนน ขอโทษนะ แล้วฉันได้กี่คะแนนอะเออ ได้สองออกไปได้ อะไร ได้ยังไงฉันจะไปร้องไห้ที่บ้าน แล้วเข้าเข้ามา นี่คือปักซี่ น้องชายของ Wednesday เราสามารถทำอะไรกับเขาก็ได้ที่ต้องการ อืมอืม หวัดดีน้องชาย ดึงขึ้นดึงลง ดึงขึ้นดึงลง เป็นไง อืม เบามาก งั้น ฉันสามารถยกเขาขึ้นมา และโยนทิ้งเหมือนของเล่นที่ไม่ต้องการได้ ต้องแบบนี้สิ เหมือน Wednesday เลย ปักซี่เธอเป็นไงอะ ฉันอยากกลับบ้าน อย่ามายุ่งกับฉัน โอ้ไม่นะ เธอกระโดดลงมาที่ฉันแล้ว โอ้ เป็นไงล่ะอีนิดฉันคือ Wednesday ตัวจริงหรือยัง ฉันทับน้องชายจนแบนเลย นี่มันคือสิบคะแนน ปักซี่ขอโทษนะ ใครอีกเนี่ย แม่จ๋าฉันกลัวหมา Wednesday คนนี้ชอบวิ่งไล่เหมือน Wednesday ของฉันเลยอะ เออ เธอฉี่ใส่ฉันอะ อย่าแย้ง Wednesday นิสัยไม่ดี ขอถอนคำพูดอย่ากัดฉันนะ รุนแรงมากร้อยคะแนน ฉันมีไอเดียเจ๋งๆ ฉันตัดสินใจให้น้องชายสุดที่รักของฉันนั่งที่เก้าอี้ไฟฟ้า มันจะทำให้เขาร่าเริงขึ้น ปักซี่อย่าเลิ่กลั่ก Wednesday ตั้งสติก่อนอย่าทำแบบนั้น ไม่นะ Wednesday ฉันจะถูกย่างเหมือนไก่ อืม ฉันคิดว่าพอแล้วล่ะ ต่อไปฉันมีเซอร์ไพรส์ให้นายด้วย มันก็คือระเบิด เซอร์ไพรส์บินมาถึงแล้ว มาเลย อืม เสียงตุ้มดีจัง เออ ฉันสบายดี เป็นระเบิดจริงๆ จบหรือยังอะ สิบคะแนนเลย ฉันจะกัดนาย เจ็บไหม Wednesday อยากกัดคน อ๋อ ก็ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่นะ งั้นก็ฉันจะดึงเชือก เฮ้ยนี่มันคือของเสีย เขายังเชื่อฉันให้แปดคะแนน โอ้หนุ่มน้อยปักสลีย์สกปรกและเย็นไปหมดแล้ว เดี๋ยวทำความสะอาดให้นะเด็กดี อืม ไม่ นี่ไม่ใช่ Wednesday แน่นอน คุณย่าเอาไปสองคะแนนลาก่อนค่ะ กินสิจ้าเด็กน้อย กินอีกช้อนนะ อะไรสองแต้มเหรอ ฉันไม่สนใจหรอก ไปกันเถอะปักสลีย์ไปเปลี่ยนชุดสะอาดๆกัน การแข่งรอบต่อไปก็คือ นี่คือเวทีให้ติง เพื่อนที่ซื่อสัตย์ของ Wednesday เขาต้องแสดงความสามารถ ฉันใช้เวลากับมันเยอะมากๆ ฉันรู้จักติงเป็นอย่างดีเลย คนแรกมาแล้ว โอ้โห ดูการขยับของเขาสิ เต้นเก่งมากเลยเพื่อน เขาเต้นเหมือนติงตัวจริงของ Wednesday ตัวจริงจริงๆเลย
Manifest anything, oh
นั่นมันท่าฮิปฮอปนี่ เจ๋ง โอ้โห ฉันชอบ เก่งมาก เอาไปสิบคะแนนเลย ติงทำได้ดีมาก นักเต้นของฉัน โอ้โห มือนี้แข็งแกร่งมาก เขายกได้ทุกอย่าง ยกฉันก็ได้ด้วย อืม ก็น่าทึ่ง แต่ว่าไม่เหมือนติงตัวจริง ให้สิบคะแนน แล้วเข้าติง เอาคะแนนมาอีก ก็ได้ก็ได้ก็ได้ ฉันให้สิบคะแนน อย่าบีบจมูกพอ ว้าว อุ้งเท้านี้สามารถเล่นกลเจ๋งๆได้ เจ๋งไปเลย สุดยอด ฉันให้หนึ่งร้อยคะแนน ดีที่สุดเลย เออนี่มันไม่ใช่มือด้วยซ้ำอะมันคือเท้าเหม็นๆน่าขยะแขยง
Ew. Ew.
ออกไปจากเวทีนี้นะ ฉันกั้นหายใจต่อไปอีกไม่ไหวแล้ว เอาไปศูนย์คะแนน ออกไปให้พ้น เพราะเขาไม่ชอบแกเหรอ แต่ฉันไม่ได้กลิ่นเหม็นๆแล้วนะ ไปกัน พวกเข้ารอบสามคนสุดท้าย มี Wednesday ตัวจริงอยู่ในนี้ นี่คือ challenge ทำอาหารมาเริ่มทำกันเลย เธอหัวขาดแน่ เธอไม่ทำให้ฉันกลัวสักนิด มาเริ่มทำอาหารกันดีกว่า ฉันอยากทำเครื่องดื่มพิเศษให้อินิด เอาหม้อต้มยาวิเศษออกมาและใส่เครื่องป้องกัน นี่คือเหงือกของยักษ์ออก ใส่ลงไปค้างคาวด้วย และปลาหมึกยักษ์ จากนั้นก็ใส่ปลา ไม่มีหัวมันมีประโยชน์มาก และก็หนอนอีกนิดหน่อย ทีนี้ก็ผสมให้เข้ากัน ฉันคิดว่าออกมาไม่เลว เอาสเต็กของฉันขึ้นมานะ เนื้อของฉัน เอาไปเลยยังมีอีกชิ้นหนึ่งค่อยยังชั่ว เอามาทอดในกระทะเออทำไมนานขนาดนี้ ฉันว่าเทน้ำมันลงไปอีกดีกว่าอ๋อใช่แล้ว โอ้ เมื่อกี้เดือดจัง แต่ว่าเนื้อสุกแล้ว ตอนนี้ฉันต้องการขนมปัง มาทำเบอร์เกอร์กัน ใส่ผักกาดหอมมะเขือเทศ แตงกวาด้วยแล้วก็เนื้อ แล้วก็หัวหอมอีกนิดหน่อยพร้อมแล้ว แล้วขนมปังอยู่ไหนอะเอาไม่นะ เธออีกแล้ว เธอกินขนมปังของฉัน เอาคืนมานะ แค่ดูก็ปวดหัว ฉันถึงไหนแล้วนะ จริงด้วย ต้องเทเครื่องดื่มที่เสร็จแล้วใส่แก้ว มันออกมาสมบูรณ์แบบ ในแก้วโปรดของฉัน และตกแต่งด้วยน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่สดๆ วางไม้เสียบเยลลี่ลูกตาสามลูก ทุกอย่างก็พร้อมแล้ว อีนิดต้องชอบแน่ๆ ในที่สุดก็ได้ขนมปังคืนมาแล้ว ถึงจะไม่ทั้งอันก็พอ แต่ก็ใช้ได้ เสร็จแล้ว มองอะไรล่ะ อย่าแม้แต่จะมองเบอร์เกอร์ของฉันนะ อีนิดกินได้แล้ว งั้นเริ่มจากอันไหนก่อนดีนะ อืม เครื่องดื่มเหรอ น่าสนใจ มาลองกัน อืม เยลลี่ลูกตาที่ฉันชอบ น้ำก็อร่อยมากๆ ทีนี้ก็มาลองเบอร์เกอร์กัน แต่ว่าเนื้อใหญ่มากเลย จะไม่รู้จะกัดตรงไหนอะ อืม ก็พูดได้ว่าไม่เลว เนื้อให้ความแข็งแกร่ง ทำไมไม่มีจานที่สามล่ะ แย่มาก ทำไมเธอไม่ทำอาหารน่ะ นี่ไม่ใช่ Wednesday ของฉันแน่นอน น่าเสียดายเธอน่ารักมาก แล้วใครคือ Wednesday ตัวจริง เธอหรือว่าเธอ เป็นการเลือกที่ยากจริงๆเลย ฉันคือ Wednesday ตัวจริง ฉันต่างหาก เธอโกหก ไม่ ฉันเข้าใจแล้วพวกเธอไม่ช่วยเลยแต่ว่าฉันมีไอเดีย มาแข่งกันรอบสุดท้ายเถอะ มีแอปเปิลอยู่บนหัวฉัน เธอต้องเลือกเครื่องมือในการโจมตีแอปเปิล Wednesday แม่นมาก ต้องยิงเข้าเป้าแน่นอน ส่วนตัวปลอมไม่เฉียดสักนิด แล้วจะเลือกอันไหนดี งั้นเป็นกล้วยแล้วกัน ลองโยนใส่แอปเปิลดีกว่า เอเน็ตอย่าขยับสิ ฉันขว้างไม่โดน Wednesday เป็นอะไรไป ลองอีกครั้งสิ ได้เลยไดนาไมต์ต้องระเบิดแอปเปิลได้แน่ ใช่ และระเบิดอีนิดไปด้วย ต้องหันหาความสนใจของ Wednesday ตัวปลอมแล้ว ก่อนที่ทุกคนจะระเบิด ต้องทำอะไรสักอย่าง จริงด้วยผลักเธอไปเลย โอ้สำเร็จแล้ว ตอนนี้ก็มายิงแอปเปิลกัน หน้าไม้จัดการเรื่องนี้ได้ดีที่สุด สำเร็จแล้ว ว้าว เธอยิงโดนภายในครั้งเดียว เพราะงั้นเธอคือ Wednesday ตัวจริงของฉัน ฉันหาเธอเจอแล้ว ดีใจจังเลย ก็ได้แต่ฉันหายใจไม่ออก ฉันก็อยากกอดเออ เธอชอบวิดีโอของเราไหม งั้นรีบกดไลค์และกด subscribe ช่องของเราด้วยนะ จะได้ไม่พลาด challenge ใหม่ๆ และบอกเราได้ในคอมเมนต์ว่าเธอชอบ Wednesday คนไหนมากกว่ากัน แล้วเจอกันใหม่